สวัสดี
ดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ค่ะ
มาพบกับวาหวานพาเพลินนะคะ
ะ
วันนี้วาหวานพาเพลินก็มากับพี่เบียร์พาตลอนค่ะ
พาตลอนค่ะ
แล้วก็มากับน้องพกานะคะ
สวัสดีครับผมพกานะครับผม
วันนี้น้องพกาเราจะพาเราเดินป่านะคะ แล้วก็ไปที่ห้างหลังหนึ่งนะคะ แล้วก็จะพาไปดูอะไรอีกก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวให้น้องพกาแนะนำให้นะคะ
ใช่ครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมผมก็ได้พาพี่ๆท่าสองท่านนะครับผมไปชมบรรยากาศข้างในโน่นเลยนะครับผมซึ่งผมไม่ได้มานานนะครับผมผมจะไปดูกระต๊อบ และห้าง แล้วกระต๊อบนั่นแหละครับผม หลังเก่าเลยหลังใหม่ก็ไม่รู้นะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ไปนานนะครับพี่ๆครับเพราะว่ายังใช้ยังใช้งานได้อีกหรือเปล่านะทุกคนนะเราจะไปนั่งพักได้อีกหรือเปล่านะถ้าได้ก็เราจะไปชมบรรยากาศที่โน่นนะครับผมแล้วก็ ผมเนี่ยจะพาจะพาพี่ๆท่านสองท่านนะครับไปดูคนป่านะครับผมไม่รู้ว่าคนป่าเนี่ยยังอยู่ที่นี่อีกหรือเปล่านะทุกคนนะโอเคครับประมาณนั้นนะครับพี่ๆครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะ เรามาเจอน้องคนหนึ่งมานั่งตกปลา พี่เบียร์ก็ไปขอตกปลาด้วยค่ะทุกคน
ใช่ครับนู่นเลยนะครับทุกคนนู่น
นี่ นี่ ได้ไหมคะพี่เบียร์
เดี๋ยวเดี๋ยวขอน้องตกปลาแป๊บนึง
พี่เบียร์ขอน้องตกปลาก่อนนะคะ
น้ำขุ่นนะครับนี่นะครับพี่ครับ น้ำขุ่นมากนะครับผม ส่วนมากน้ำน้ำขุ่นแบบนี้นะครับผมส่วนมากคนอาจจะชอบตกปลากันนะครับทุกคน
ช่วงนี้ฝนตกน้ำขุ่นเอ้ยมันติดอะไรอะ
อุ้ย ติดไหมติดไหมติดไหมเออปลากำลังดึงเลยเมื่อกี้อะ
<laughs>
ตกใจจัดปลาดึงแรง <laughs> ปลาดึงแรงหรือคนดึงแรงก็ไม่รู้ ทุกคนสนุก
มันต้องใส่ต้องใส่เยี่ยมมา
อันนั้นอะคืออะไร
หืม
คืออะไรที่ใส่เนี่ย
ปี้ครับ
อ๋อปี้
แมง
อืม
ปี้
เม่า
แมงเม่า
แมงเม่านะคะ ทุกคนน้องมาตกปลากับแมงเม่านะคะ
นี่อาหารแม อาหารปลานั่นก็คือแมงเม่านะคะ ที่จับมาเมื่อคืนเพราะว่าฝนมันตกนะ
มาเจอน้องกลางป่านะทุกคนนะ
อันนี้รอบสุดท้ายแล้วพี่ขอรอบสุดท้ายนะ
ครับ
ลองดูหน่อยได้หรือเปล่าเนี่ย น้องเขาก็เก่งนะ ตกปลาคนเดียว น้องเขาตกปลาได้อยู่นะคะ แต่จะเป็นปลาตัวเล็กนะคะ ปลาซิวอะค่ะ ทุกคน
อืม
อืม
ใช่ไหม
อืม
นี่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 
ได้ยัง
ยังยังยัง ถ้าได้ยังไม่ดึงเดี๋ยวอีกทีที่จะได้เลย
เออยังยัง
ไม่ได้ไม่ได้
ยังยังยังอีกรอบนึงรอบนึงมือบ่อันไม่ได้ไปไหนแล้วล่ะสงสัยจะได้ตกปลากับน้องอยู่นี่แหละค่ะ สนุกค่ะเวลาตกปลามันก็สนุกนะคะทุกคน
เออเลย
เอ้ยได้ยังได้ยังได้ยัง
ปลาดึงแล้ว
เฮ้ยเออ
จะจะได้หรือเปล่า
ไม่ได้
ยังยังครับ
ยังยังยังอันไหนจังหวะไหนบอกพี่นะ
รีบดึง
ครับ
พี่จะได้ดึงถูก แล้วก็ไม่ใช่หรอกนะมันแรงด้วยนะ
มันเงียบ ดึงครับดึงเลย
ดึง
ดึงดึงเลยดึงเลยไม่ได้
อ่ะ ไปน้ำนิ่งๆไม่ได้หรอพี่จะได้รู้ว่าได้ไม่ได้อ่ะ
เนี่ยน้ำนิ่งๆอยู่แค่ตรงนั้นอะ
ตรงไหน
ในตรงข้างบนอะ
อ๋อตรงข้างบนไกลปะ
ไม่ไกลครับ
อ่ะปะปะปะ อ่ะอ่ะ อันนี้เราจะดูดูน้องตกปลานะคะทุกคน
เราจะไปตกปลากับน้องแล้ว
<laughs>
<laughs> ไปกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
นิ่งๆก็มีใหญ่ก็มีไม่ก็มี
แล้วแต่ใช่ไหม
ครับ
แล้วแต่จังหวัดที่เราจะตกได้ใช่ไหม
ครับ มันเริ่มว่ามัน มันเริ่ม
เฮ้ยได้แล้ว
ได้แล้ว
น้องเอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไอปลาตัวนี้ต้มง่ายมากเลยครับ
นี่
ไหน
นะครับไอปลาตัวนี้
น้อง
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
มาแป๊บเดียวได้เลย
เอาเราตกตั้งนานไม่เห็นได้เลยทำไมน้อง
ไม่ชำนาญ
เอาลงรอบเดียวก็ได้เลยนะ
อันนี้ปลาก้างใช่ไหมเขาเรียกชื่อปลาก้างใช่ป่ะ
ใช่ปลาก้าง
อืม
ไหนพี่ลองดูหน่อยนะ
ครับ
การลองดูแป๊บนึงนะ แล้วก็เราก็จะเดินทางต่อนะคะอยากจะลองกับเขาบ้าง เผื่อจะได้สักตัวหรือไม่ได้
ต้องลุ้นเอาเอง
ต้องลุ้นเอานะคะน้องบอก น้ำไม่นิ่งเลยน้ำไหล
อยู่
อร่อยไหม
เฮ้ย นี่ ได้ครับลุ้นลุ้นได้
อ่าอ่าได้ลุ้นอีกรอบหนึ่งลุ้นรอบสุดท้ายละ
ตกอีกสักรอบหนึ่งอ่ะรอบสัก
รอบอีกสักรอบหนึ่ง
ลุ้นได้แน่นอน ดูนะ
ได้แน่นอนนะมั่นใจนะ
ไม่เลย
อ่าน้อง น้องนี้ให้เราแล้วนะน้องบอกว่าได้แน่นอนนะเราก็จะรอลุ้นนะทุกคน อีกรอบสุดท้ายแล้วนะคะ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย
ได้แล้ว
โอ้ยัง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 
เดี๋ยว มันร้อนเอามา
เอามาเอามาเอามา มันเริ่มแล้วใช่ไหม
ได้ทำไหม มันดิ้นดิ้นอ่ะไม่ไหน
ดึงลงดึงครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เดือนหมดแล้วมั้ง
ยังยังยัง
เยี่ยมมาก
ใช่เหรอ
กินไปแล้วมันกินไปแล้ว
อ่ะ ไวจัง
ยังไม่ขาดครับ
อ่ะรอบสุดท้ายไปละไปละอันนี้ชัวร์ละ
ครับ
ใช่ครับ
<laughs> น้องบอกว่าเล่นเหยื่อผมจะหมดแล้ว
นี่นะคะหลังจากที่เราดูพี่เบียร์ตกปลาเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปต่อที่ห้างที่ผกาบอกนะคะ
ใช่ก็
น้องเขาก็ลงไปข้างล่างแล้วค่ะ
ใช่
เดี๋ยวเราก็จะเดินไปข้างหน้านู่นเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนเรามาถึงห้างหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
อันนี้ตรงนี้น้ำผ่า
อ่าทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงไอ้ตรงที่น้องพกาบอกแล้วนะคะ
หน้าผานะคะทุกคนเรามาถึงข้างหน้าผานะคะ นี
ก็จะเป็น่หน้าผานะคะ ทุกคนเดี๋ยวเบียร์จะเดินเข้าไปใกล้ๆเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ
ข้างหน้าตรงนี้นะคะ
นี่ใบบอนเยอะมากที่นี่
โอ้
นี่ค่ะใบบอลด้วย
มีใบบอนเยอะด้วย
เดี๋ยวเบียร์จะเอาให้ดูนะคะ ว่าหน้าผา สวยแค่ไหน
นี่ค่ะทุกคน
แต่
มาครั้งแรกมันสวยเหมือนกันนะเนี่ยอยู่กับธรรมชาติป่า
อ๋อห้างอยู่ข้างหน้าเหรออ๋อห้างยังมีอยู่นะคะทุกค่น
ในป่า นี
ห้างก็ยังมีอยู่นะคะ
ห้างก็
นี่ค่ะเดี๋ยวเบียร์จะเอาให้ดูนะคะ
ยังนั่งได้อยู่นะคะตรงนี้ นี่ ที่เขามาทำห้างยังอยู่ได้นะคะ ยังไม่พังนะคะแต่ไม่รู้ว่าลองขึ้นไปนั่งดูก่อน นั่งได้หรือเปล่า
นี่นะหน้าผาเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ
โอ้
ก็จะมีคนป่าเนี่ยอยู่แถวๆนี้นะครับผม ก็ที่พวกผมเคยมานะครับผมพวกผม โดนโดนไล่ตามนะตัวนะพวกผมต้องวิ่งกัน โอ้โหแบบว่าเหนื่อยมากๆเลยนะครับทุกคนแต่ตอนนี้ ดีนะครับ ที่ มีน้องคนหนึ่งมานะครับผมที่ไม่ได้เจอนะครับถ้าเราถามว่ามีอะไรไหมเขาบอกว่าไม่มีอะไรครับก็ปลอดภัยนะครับทุกคน
อ๋อน้องพกาบอก ว่าไอ้
เมื่อกี้น้องมาเมื่อกี้น้องไม่เจอนะคะ
โครงการนี้เขาไม่อยู่แถวนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่
เออเราก็มาปลอดภัยแปลว่าเขาน่าจะย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วเนาะใช่ไหม
อ๋อ แปลว่า น้องพกาบอกว่า เบียร์กับหวานมานี่คือ
อ่า
เขาย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วนะคะ
เราโชคดีนะคะที่เรามาแล้วไม่เจอเขานะคะทุกคนนี่นะคะห้าง
นี่
โอ้ห้างก็
ก็เมื่อก่อนแถวๆนี้ผมมาบ่อยครับ
ห้างยังแข็งแรงอยู่นะคะ ยังนั่งได้ปกติ
อ่า
อ๋อน้องพกาบอกว่า
นะคะ
ตรงนี้ก็คือแต่ก่อนน้องพกามาบ่อยกันนะคะ
ก็ข้างบนนู่นนะครับ ก็จะมีเต็มไปด้วยต้นสาย
อ๋อ
มีอะไรนะ
ต้นสาย
เต็มไปด้วย
ต้นทราย
อ่า
แต่เราคงขึ้นไปไม่ถึง
ข้างบนมีต้นทรายด้วยนะคะ
โอ้สวยมากเลยค่ะแล้วก็หน้าต่างก็คือสวยมากเลยนะคะทุก่คน
นี
บรรยากาศได้มากเลยนะคะทุกคนเวลาฝนตกนี่คือน่ากลัวนะคะเนาะ
คน มันสวยนะเนี่ย เราหลบได้นะถ้าฝนตกเนี่ย
ใช่
ใช่หลบได้
ใช่ไหม
โอ้สวยมากเลย
อืมเราให้ดูรอบๆนะคะทุกคน
นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะนั่งพักกันตรงนี้เลยนะคะทุกคนตรงห้าง ของห้างนี้นะคะ
อืม
สวยมากเลย ถ้าทุกคนได้มาก็ลองลองมาดูนะคะตรงนี้เดี๋ยวว่าสวยนะคะสถานที่แบบโอเคเลยนะคะ
ค่ะทุกคนเมื่อกี้พี่เบียร์บอกว่าเห็นกระต๊อบอยู่ข้างบนอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ
มีห้างอยู่ข้างบนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะพา
พี่เบียร์ก็นำขึ้นไปแล้วนะคะทุกคน
ที่เราจะมาตรวจสอบกัน
ตามขึ้นไป
ว่ามันเป็นยังไงนะคะ ดีนะเราพาปากกามานี่ค่ะ โอ้น่ากลัวมาก อ๋อ
นี่ กระต๊อบ
อืมหลังคาบ้านมีหลังคาแล้วนะคะทุกคนแต่ว่ามัน
โอ้มีที่นั่งด้วย หลังคาพังหมดแล้ว
มันพังหมดแล้วนะคะทุกคน
น่าจะโดนฝนเนาะพังหมดแล้ว
น่าจะโดนฝนแล้วมันผุนะคะ ผุพังหมดแล้ว นี่ค่ะ
เฮ้ยแต่ถ้าทำแบบนี้มันก็น่าอยู่นะ เนาะ
อืม
สวยดีมาก มีที่ก่อไฟ มีที่นอนพักตรงนี้
อืม
น่าอยู่เหมือนกันนะเนี่ยถ้าแบบเนี้ย
อืม
แต่ว่าถ้ามันไม่พังเนี่ยมันน่าอยู่มากเลย
แต่ว่ามันพังหมดแล้วนะคะทุกคน
อ่ากระต๊อบนี้นานแล้วนะครับทัวร์
อืม
กระต๊อบนี้นานแล้วทัวร์
อ๋อ
ผมไม่ได้มานะครับ ไม่ได้มานานนะครับ เลยผุพังมานะครับ
มันก็เลยพัง
อืม
ถ้ายังแต่ว่าพวกผมมาดูแต่ใช้งานไม่ได้นะ
อืม
คิดว่าพวกผมทั้งสองคนจะมานอนที่นี่แต่มานอนที่มานอนไม่ได้แล้ว
อ๋อ
พอดีว่า ใช้งานไม่ได้
ก็มาทำใหม่สิปากกา
ใช่ต้องมา
เพื่อมีคนป่ามานอนด้วย
คนป่ามานอนไม่ไหว
<laughs>
กลัวคนป่าให้ผมมานอนคนป่าในงานเยอะเลย
เดี๋ยวคนป่าเอาตัวไปตอนไหนยังไม่รู้เลยใช่ไหม
อ่า
นี่ค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็น โชคดีของเรานะคะ ที่เรามาก็ไม่เจอคนป่านะคะทุกคน
อืม
โอ้น่ากลัวมาก
สวยเหมือนกันนะ ทุกคนมีโต๊ะกินข้าวด้วยนะคะนี่
อืมโต๊ะนั่งกินข้าว
นี่น่าจะมีคนเพิ่งมาทำนะคะนี่
ก็ดูเหมือนกับอันนี้มันยังใหม่อยู่เนาะ
เพราะมันยัง ใหม่ นี่
อันนี้มันยังใหม่
แต่ที่นั่งนี่ก็ พอนั่งได้เนาะ
<laughs> ก้น
<laughs> เราคงไม่ตกหรอกเนาะใช่ไหม
ก้นใครก้นใครใหญ่ก็โชคดีไป
อ่า
ได้ได้
นะคะอ๋อ
นี่แค่นี้ก็นั่งได้เลยใช่ไหม
ก้นใครใหญ่ก็โชคร้ายไปนะคะใครก้นเล็กก็
ใครตัวหนักก็
รองรับได้อยู่นะคะใคร
ระวังตกนะคะ นี่
เออก็ถือว่าเอาขึ้นมาขึ้นมาเลยแค่เนี้ย
โอเคนี่ อยู่ท่ามกลางป่ามีบ้านอยู่ท่ามกลางป่ากลางป่าเนี่ย สวยเลย ชอบนะ นี่นะคะทุกคนนี่หวานมาครั้งแรกนะคะ บรรยากาศดีมากที่นี่ แล้วก็น้ำเนี่ย มันขุ่นเนาะเพราะว่าฝนมันตกทุกวันทุกวันนะน้ำมันก็ไหลมาแล้วก็ขุ่นด้วย น่าจะมีมีปลาเยอะด้วยนะคะ เหมือนที่เมื่อกี้พี่พี่เบียร์เขาตกปลานะคะ นี่ สวยมากเลยค่ะหน้าผาเนี่ย บรรยากาศดีมาก ต้องขอบคุณน้องพกานะคะ ที่พาเรามาเนี่ย
อ่าไม่เป็นไรครับผม
<laughs>
ชมบรรยากาศครับผม
สวยมาก
ทีนี้อากาศเย็นมากครับตัว เพราะว่าถ้าฝนไม่ตกอ่ะน้ำจะใสกว่านี้นะถ้าน้ำใสกว่านี้เราเอา
บรรยากาศ
เรา ทำน้ำต้มได้นะครับ
เราต้มน้ำได้นะคะ
ใช่ใช่เราต้มน้ำได้นะ
โอเค <laughs> เราทำ
โอเค
<laughs> เราทำน้ำต้มเลย
ค่ะ น้องผักกาดก็จะเอา
<laughs> นี่
เอาน้ำเนี่ยนะคะเอามาทำน้ำต้มนะคะให้ทุกคนได้กินนะคะ
<laughs>
ทำน้ำต้มใช่ไหมผักกาด
บรรยากาศดีมากสดชื่นมากเลยค่ะทุกคน
ใช่ เราจะทำน้ำร้อนแล้วก็ดื่ม
อืม
ชอบ
นะครับผม เราจะ
ดื่มได้เนาะ
อ่าเรา
นี่
อืม
ต้องต้มก่อน
ก็ ถือว่าเป็นโอกาสของเบียร์อีกอย่างหนึ่งนะคะที่
หลังจากที่เราชมหน้าผาแล้วก็บ้านกระต๊อบข้างบนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ นั่งทานข้าวกันแล้วนะคะ เพราะว่าเราก็เดินมาไกลแล้วเนาะหิวละ เริ่มหิวละ ปากกาหิวแล้วใช่ไหม
ครับ
พี่เบียร์หิวยังคะ
หิวแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะทานข้าวกันตรงไหนดี
ไม่รู้สิตรงไหนแล้วที่เราดูแล้วมันเหมาะมัน
นี่ตรงนู่นก็ได้นะ
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวอยู่ตรง หน้าผานะคะ ตรงนี้นะคะ
ใช่ หลบฝนได้ครับผม
เดี๋ยวไปกัน ใช่
ค่ะ
เนาะจะไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
ข้าว
นี่เราก็จะมาทำที่นั่งคนละบาทกันนะ นี่
ทานที่นั่งก็หมดสิ
นี่ ชา ยังไม่หมด
ยังไม่หมดค่ะ
อืม
อ๋อลืมเอาช้อนออก
กินช้อนรอ แต่ขอกินข้าวกับมือนะ ไม่ขอ ใช้ช้อนนะคะ
กายกินข้าวกับมือแล้วว่าใช้ช้อนคะ
ได้หมดครับ
เอาข้าวนี้ไปเยอะกว่าไม่รู้ว่าพอๆกันนะ
ไม่รู้ เออ โอ้โหน่ากินมากเลยค่ะกับข้าว
มีหลายเมนูนะครับผม
จะใช้มือเราจะใช้ช้อนคะ
ใช้มือครับ
โอเค
<laughs> เอาใช้ช้อนครับ
ได้หมด ได้หมดค่ะแล้วแต่ค่ะ
ได้หมดถ้าสดชื่นหวานบอก
เอาลืม
แล้วคือไปเนี่ยนี่บ่า ใครจะให้ใครกับข้าวข้าว อะไร น้ำเป๊ะ
นี่นะคะกับข้าวของเราวันนี้ วันนี้ต้มไข่น้ำนะคะแล้วก็มีน้ำพริก แล้วก็ผัดเผ็ดปลานะคะที่เราไปจับได้เมื่อคืนนะคะทุกคน
โอ้โห
น่ากินมากผักกาดเราก็หิวแล้วนะคะนี่
โอ้
กินข้าวเยอะๆจะได้โตไวๆ
ไม่โตแล้วครับ
เย้
เยอะๆนะคะน้องหวานบอก
ข้าวอร่อยมาก
โตไวค่ะ ตอนเราขอใช้มือนะจ๊ะ
ได้หมดค่ะ
nó nó chỗ lò rồi nó được hả nó nó là nó được à.
วันนี้ผักกาบอกว่าให้เราใช้ ช้อนกินข้าวนะคะผักกาบอก แล้วก็ต้องทำตามที่ผักกาพูดนะคะต้องใช้แล้วก็ต้องไปล้างมือแล้วก็เอาช้อนกินข้าว
อืม
วันนี้ลืมเอาผักมาเนาะ
อ่า
อืมไม่มีผักเลยอ่ะ
ก็กินได้แค่นี้
อันนี้เขาเรียกกันว่ามาลากกุ้งกลิ้งใช่ไหม
มะระกุ้งกลิ้ง
ใช่ป่ะมาฮะ
ไม่ใช่
อืม
<laughs> มะระกุ้งกลิ้ง
อืม
เป็นยังไงมะระกุ้งกลิ้ง
ใช่เหรอ
ไม่เคยได้ยินเลยแล้วก็ออกเปรี้ยว
อืม
เหรอมันเป็นมะระเหรอ
ๆอืม
ดูมันเหมือนคล้ายๆกับมาละกุ้งกลิ้ง
นะคะ
มะระกุ้งกริ้ง
อืม
มะระกุ้งกิ้งหรือว่ามะมะระขี้นก
ไม่รู้เหมือน
อ่ะ มะระกุ้งกิ้งมันเป็นยังไงนะทุกคนรู้จักไหมคะมะระกุ้งกิ้ง นี่ก็เพิ่งเคยได้ยินนะคะ
มันจะนุ่ม
หรอ อืมมาละจริง
อันนี้คือลูกอะไรนะ
ๆไม่รู้เรื่องไม่ถูก
ก็น่าจะชื่อมาลากุ้งกิ้งเหมือนที่น้องน้องพากาบอกนะคะ
อ่ะมาละจริงๆของน้องผักกาด แต่มันอร่อยเนาะผักกาดเนาะมันจะหอม มันจะเปรี้ยวๆหอมๆแม่พาเรียกเมื่อวานอยู่แต่จำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะ แต่คือมันมันนะ เด้
กลิ่นมันเหมือน
กลิ่นมันหอม
เหมือนไอ้ที่เรากินเมื่อวานใช่ป่ะไม่ใช่ไม่ใช่
อากาศเงียบดีนะ
อืม
ได้ยินเสียงแต่นก
ได้ยินเสียงน้ำไหลด้วย
ถ้าใครที่ชอบธรรมชาติเนาะเที่ยวธรรมชาติมันก็จะมีความสุขนะปากกาเนาะ
อืม
มันก็จะสนุกไปอย่างนึง
เย็นสลมุน มา อืม กินเยอะๆนะพี่
เดี๋ยววันไหนจะไปบ้านจะว่ามา
อ่า
ค่ะ
อร่อย
อร่อยมาก
อีกชั่วโมงจะไปนะคะ
ได้เลยค่ะน้องออมเลย
ไม่ไหว กัดไม่ได้
แข็ง
ใช่
อืม
ลมมา
ลมมา
คิดว่าฝนตกเลยอีก ทำไมมันดูมืดๆจัง
อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
โอ้โหมั่มเลยนะครับ
หม่ำเลยค่ะหม่ำ
อืม
นี่นะครับ
อร่อย
มั่ม
อืม
น้องพกาอยากจะหม่ำด้วยไหมคะ
อืม ก็มีเมนูหลายอย่างนะทุกคนนะ
อืมอร่อย
อร่อยมาก
มีแค่นี้เราก็อยู่ได้แล้วเนาะ
ใช่
น้ำพริกผัก อืม นี่นะคะ แล้วก็ทานข้าวกันใกล้จะเสร็จเออก็เสร็จกันแล้วนะคะเหลือน้องพากานะคะ
อร่อยครับผมเลยต้องกินนานหน่อย
อร่อย <laughs> สดให้หมดเลยนะกับข้าวว่าเอาสดหมดเลยน้ำซุปที่เอามานะคะ
ครับ เดี๋ยวๆกระดูกซี่โครงปลานะครับ
นี่ <laughs>
อืม
นะคะยจบคือแค่ละวะยัง
อืม
ยจบแล้ววะยใช่จบแล้ว
เดี๋ยวเราไปคนละด้วยแล้วพี่ยังว่าเอ๊ะจะ
เราตัวนี้ดิ้นเราเสียขึ้น นี่นะ
อย่าตาอุดไปด้วยเรา
เอ้ยจบที่ร้อยอีกว่าว่า
ค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ได้จบกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันกลับบ้านแล้วเนาะหลังจากที่เราทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามวาหวานพาเพลินด้วยนะคะ แล้วก็พี่เบียร์พาตลอนด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณน้องพกานะคะ ที่พาเรามาในห้างแล้วก็หน้าผาได้มาเจอธรรมชาติหลายๆอย่างเลยชอบมากเลยค่ะ
ครับผม เป็นการเย็นไหมครับ
เย็นมาก
เย็นค่ะ
เย็นมากครับผมแล้วก็ถ้าอยากจะไปสถานที่ที่ไหนบ้างเดี๋ยวจะพาไปครับผม
ค่ะ ได้เลยค่ะพาลุยเลยค่ะลุยได้หมดเลยนะคะ
นะ มีโฟนแต่ไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> ได้ค่ะได้เดี๋ยวเราจะ
ลุยฝนไม่ได้นะคะเดี๋ยวโทรศัพท์เราพัง
เราใส่เสื้อกันฝนได้ค่ะเราต้องพกถุงด้วยนะคะค่ะคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับผม
ย